เบิ่งน้ำน้องอิ๋วแน่ งามคัก ข้างในผม จวด ช่อดอกไม้ เห็นฟากนี่พี่ปิ๊บ
ครับ
ข้ามไปทางนี้เลย เอาใส่กระสอบไว้อีกก่อน
ล้นตะกร้า
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้า
สวัสดีครับ
พบกับช่องของน้องอิ๋วเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ายังอยู่กันเหมือนเดิม ลุยต่อเห็ดปวกใหญ่พ่อแม่พี่น้อง มา เจอเพิ่มอีกแล้ว โอ้ย แม่นไปเลยเห็นไหมคะ มันจะอยู่ทางผีเด้อ นี่พี่
ป๊าดดอกไหม
อุ้ย ดอกงามอีกแล้วจ้ะ
ป๊าด
เป็นนี่เนี่ยถือฝน ดอกอกลูกอกลูก เปิดให้พ่อพี่น้องเบิ่งจักหน่อยเดี๋ยวค่อยไปเลือกข้างในสิ แม่นไปเลย นี่พี่ ผูกข้างในมะจะพาไปเบิ่ง อยากบานเนาะ
แม่นครับ
บานจูมรวมกัน
ป๊าด
แม่นเบิดเลย งานหยาบอีกแล้ว <laughs> เปิดกองก้าน อยู่ใต้กองก้านคือเก่า พี่ เริ่มจากผีเลยพี่ฟิล์ม เอาไปเลยเอา เปิดเสร็จเรียบร้อยคุณจ้ะ ทางนี้อยากบาน อยากบานทองหลาย โอ้ยแม่นเบิดเลย นี่จ้ะ เบิ้งพ่อพี่น้อง เบิ้งน้ำน้องอิ๋วแน่ งามคัก หอบ ปาด ข้างในผม ไลค์กดแชร์รัวๆพ่อพี่น้องเคยเห็นกันอยู่บ่ แม่นเบิดเลยอู้ระวังมดลิ้นเด้อพี่ฟิล์ม
ครับ
นะ อลังการเนาะ อลังการอีกเช่นเคย จ้ะเปิดเสร็จเรียบร้อยพูบานเต็มไปเบิดเลย แต่ว่าเดี๋ยวเฮาสิเอาตัวจูมก่อนเลยเดี๋ยวค่อยพาพี่น้องไปเอาตัวบานเนาะ
แม่นครับ
เอาตัวบานเพื่อสิเอาง่ายจ้ะ เอาสิ อันนั้นเอาได้เลย บ่ต้องเอาขาเพื่อเอาถอนเอาได้เลย บาน นี่ดอกจุ่มๆ โพนนี้เคยเอากับแม่ติ๊กปีที่แล้ว จำได้เดะเลย ว่าปีที่ตอนนั้นค่ะ เป็นปีที่พี่ฟิล์มยังจีบน้องอิ๋วอยู่เลย
แม่นยังจำได้อยู่เด้
<laughs> แม่มา
โอ้นี่
โพนนี้เนาะ ปีที่แล้ว พี่ฟิล์มมาจีบพาเลาะหาเห็ด
แม่น
ค่ะ โอ้ย ขึ้นบ่มีหม่องสิขึ้น นี่จ้ะหมูนี่ดูนี่ เนาะ ไปยาวไป จวด ขาเห็ดกะกรอบกรอบด้วยจ้ะ
ปาด
ยาวเนาะ
ดินก็แข็งอยู่เนาะดินเหนียวอยู่
เหนียวทั้งแข็ง
แม่น
รวมกัน ดอกบานจ้ะให้พี่น้อง
ดึงเอาเลยเนาะ ปาดขา
ดอกบานภาษีอันนี้ ดึงเอาง่ายพี่ฟิล์ม
ถอดออกคือจังมึงหัน ทุกดอกกะดีเนาะ
เป็นไง
พุ่นน่ะปาดขา
บางดอกเพิ่นก็ถอดออกบ่ได้บางดอกก็ถอดออกได้ เนี่ยขาเพิ่นทางยาวแต่ว่าดอกบานขาสิบ่แซ่บเลยเด้อจ้ะ นี่อันนี้เอา ดอกไม้เลย
เมน
ทุ่งดอกเห็ด ปานทุ่งดอกเห็ด ตำนานทุ่งดอกเห็ดกลับมาอีกแล้ว
<laughs> ปาด
มีแต่คำว่าปาดคำเดียว บ่มีคำอื่น
ขาวจั๊วะ
บ่มีคำอื่นผสม
มีแต่ปาด
มีแต่ปาดกับปาด โอ้ ยาวๆเนาะ
เมน
แต่ว่าน้องอิ๋วบ่อยากได้ขายาวเพราะว่าเอาไปก็บ่กินเด้อดอกบาน ขาเพิ่นบ่แซ่บ ก็สิ ตัดเอา จ้ะ ขาดอกบานมันบ่แซ่บเด้อ พ่อแม่พี่น้องทางสารคาม แม่แม่ย่าย่า <laughs> มาหาน้องอิ๋วเด้ออิ๋วพาเก็บเห็ดเด้อ
แม่น
ทางนครพนม แม่ติ๊กพอเคนขึ้นฮอดเพิ่นทุกเห็นแล้วก็ขึ้นฮอด ยามเห็ดแล้วก็ ตะกี้นี่ที่หนึ่งเด้เพิ่น เอาจ้ะถ้าบ่มีเพิ่นเก็บเห็ดกับบ่มีน้องอิ๋วมือนี่ ต้องให้เครดิตเพิ่นจักหน้อย <laughs> คือทอดหั่นแหละจ้ะ ถ้าบ่มีพ่อกับแม่เพิ่นเก็บนี่บ่มีได้ช่องน้องอิ๋วชลธิชานี่ ถ้าแม่นไผเพิ่งติดตามกันเนาะ น้องอิ๋วคือลูกสาวเบาเคนสติ๊กอีสานพอกระเทินเด้อจ้ะ ลูกสาวคนโต น้องอิ๋ว พ่อกับแม่มาทำงานอยู่กระบี่ก็เลยมาเติบโตอยู่กระบี่ภาคใต้ด้วยจ้ะ เป็นคนอีสานนครพนม บางคนเพื่อนเพิ่งติดตามน้องอิ๋วเนาะ หลายๆคนเลยแหละเพื่อนเขามาถามน้องอิ๋ว บางทีน้องอิ๋วก็ตอบในคอมเมนต์ไปเลยบางทีก็ ถ้ามีโอกาสได้มาเว้าในคลิปก็ เว้าไปเนาะ เยอะเลย บานเป็นทุ่งดอกเห็ดพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ มันจะได้เอาไปใส่กระสอบอีกก่อนเดี๋ยวค่ะ เต็มตะกร้าแล้ว เก็บจวดๆกันไป
สาวเอาสาว
สาวเอาสาวเอาปานเกี่ยวเข่า
แม่น
ช่อดอกไม้นี้ให้เธอ
บัดนี้ตะกร้าบ่มีหม้องใส่แล้วบัดนี้
บัดนี้ เก็บกันตะหวาดตะไหวเนาะจ้ะ หาพี่น้องจักผัดจักแกงละบัดนี้ ของอร่อย 1 ปีสิว่ามีครั้งหนึ่งก็ว่าได้แต่ว่ามียาว
แม่น
<laughs> มียาวๆไปภาคใต้เพิ่นสิขึ้น จากนี้ไปหาสงกรานต์พุ่นเด้อจ้ะ ภาคใต้หาสิขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าสิแบบขึ้นแบบ จั่งใดอะบอกบ่ถูก ขึ้นแบบ ปะปายขึ้นเรื่อยๆบ่ได้แม่นขึ้นจากนี้ยาวไปเลยก็สิมีช่วงมาช่วงบ่ วันพระบัดนี้ขึ้นแน่นอน สิท่า มันสิเป็นเห็ดปวกหรือเห็ดโคน อันนี้ทางภาคใต้เพิ่นฮ้องว่าเห็ดจูนเด้อจ้ะ ทางภาคใต้ฮ้องเห็ดจูน น้องอิ๋วฮ้องเห็ดปวกส่วนเห็ดโคนหลวงค่ะสิเป็นดอกขาวๆเห็ดถอดค่ะอันนั้นเห็ดโคนหลวงน้องอิ๋วฮ้องค่ะ แล้วแต่คนฮ้อง แต่คนส่วนใหญ่ก็ฮ้องเห็ดปวกเบิดเลยเพราะว่าเพิ่นขึ้นนำปวก <laughs> เอ้าตะกร้าเต็มเลยเดี๋ยวไปเอากระสอบมาใส่ก่อนเด้อจ้ะ ทางนี้มีมด ต้องฟ้าวเก็บ เอากระสอบมาใส่แล้ว ขาเพิ่นยาวเห็นบ่ถ้าดึงเอานี่ก็ได้ขายาว
แม่น
แต่ว่าคือน้องอิ๋วบ่อยากเอาขา
ตะกร้าเห็ดก็สิล่มนี่ครับ
เดี๋ยวต้องเอาเห็ดไปไว้เฮือนก่อนละนี่รอบนี้ เพราะว่าเฮาย่างหาอีกก็เจออีกได้นี่พ่อพี่น้อง บ่มีแนวสิใส่ ฝากผูกกันยังอีกด้วยจ้ะ
ยังมาเบิดเนาะ
ยังบ่เบิด นี่ เพื่อนเบิดกระสอบสีส้ม ว้าย นี่ฝากนี่พี่ปิ๊บ
ครับ
อยู่ข้ามไปทางนี้เลยเด้อ
ยังมาเบิดเนาะ
ยังบ่เบิด ฮะเริ่มจากขั้นเลยเนาะ
ครับ
สามดอก
อ๋อขาสีใหญ่
สามดอกนี่คืออ้วนแท้
ๆแมน ดอกน้อยๆก็มีนี่เนาะ
ขาอ้วน <laughs> ก็จะกรอบด้วยแบบนี้ค่ะขาแบบนี้ค่ะกรอบดีค่ะ มา ย่างมา หลายคักแน่ เดี๋ยวเขาไปขูดออกจากเฮือนต่อ ไปแบบจวดจ้าด เก็บทุกปีก็ยังตื่นเต้นทุกปีนะพี่น้อง
ขา
จริงๆอยากให้ได้ยาวสำนิเบิดเลย ดอกจุ่มๆ
ตรงนี้ก็ดินเหนียวนี่เนาะ
เป็นหยังเอ้า นี่ มาชิมจ้า นี่จ้ะ ตะกร้าก็เต็มในกระสอบก็เต็ม ปวดขนาด เฮ็ด เกลี้ยงออดหลอด เดี๋ยวไปเก็บอันพุ่งเขาให้ป้าตุ๋มจักหน่อย
แม่น
<laughs> ลื้อออกมา
รื้อออกแล้วก็ต้องเก็บ
แม่น เอาใส่กระสอบไว้อีกก่อน
ล้นตะกร้า
ตะกร้า เดี๋ยวเอาไปไว้เฮือนอีกก่อนจ้ะให้พี่น้อง แล้วเดี๋ยวค่อยพาไปเลาะต่อ
แม่น
พาจวดต่อ บ่แม่นหยังต้องฟ้าวเลาะภายในมื้อนี้ เพราะว่าดอกเพิ่นก็อยากบานเห็นบ่นี่
แม่นครับ
ถ้าบานก็คือยังบานงามอยู่ ถ้าเอามื้อนี้ก็ยังทัน ถ้าเอามื้ออื่นนี่เน่าหมด ต้องฟ้าวย่างหาจ้ะ เก็บบ่ทันแน่
เอาไว้บ่ได้เนาะ
เอาไว้บ่ได้ ต้องฟ้าวย่างหาภายในมื้อนี้ ถ้าบ่เจอก็คือมื้ออื่นก็คือโตหาก็ขึ้นก็พ่นดิน ยังขึ้นอยู่แบบนี้ประมาณ 2-3 มื้อ อ่ะ เต็มกระสอบ เต็มตะกร้า ไป เดี๋ยวเอาชุดนี้ไปไว้ก่อนนะจ๊ะ
ครับ
คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มในการทำคลิปต่อไปในเด้อจ้ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ